สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาคุยถึงเรื่องการอธิบายเรื่องการประกอบกงเรือตอนที่3อันนี้สอนในไลน์นะครับ สอนในไลน์ไหนๆก็สอนในไลน์แล้วก็พูดก็ง่ายๆว่า ยิงนก ด้วยกระสุนนัดเดียว ได้นกถึง3ตัวแล้วอะไรประเภทนั้นน่ะ <laughs> ก็คือหมายความว่าก็ขออาศัย YouTube เป็นตัวสื่อ เป็นตัวสื่อ ให้ ถึง ลูกหลานน้องๆ ที่อยากจะเรียนต่อเรือ จำลอง จะได้เรียนรู้ด้วยไปในตัว นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้หวงลิขสิทธิ์ใดกัน นะครับ นี่เรื่องการสอน ประเภทนี้ มันรู้ ได้โดยมิติใครมิติมัน ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยไม่ถูกต้องนะอย่างเงี้ยไอ้อย่างนั้นไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของหลักวิชาการที่ต่างคนต่างเรียนรู้มาแต่ว่าจุดประสงค์และจุดหลักและเป้าหมายอันเดียวกันคือให้รู้เรื่องว่า เราเขียนแบบเรือแล้วเราต้องทำเรือได้นะอะไรประเภทนั้นนะครับผม ไม่มีจุดประสงค์อื่น ทีนี้ก็ ที่ต้องอาศัยว่า จะใช้แบบในลักษณะ ถ่ายทำด้วย กล้อง แล้วก็ส่ง แต่บางช่วงบางตอนเรามันต้องอาศัยเส้น ที่รัดกุมมากอธิบาย ให้เข้าใจ คือ เห็นงานเฉพาะ ด้านเฉพาะเส้น มันจึงต้องจำเป็นจะต้องใช้โปรแกรมนี้ นะโปรแกรมอันนี้ เรียกว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้ดีที่สุดนะฮะ เป็นแคมป์เนี่ยครับ ทีนี้ก็ อาศัยว่าโปรแกรมนี้ชัดเจนในเรื่องเส้นครับ ก็เลยว่าเอาโปรแกรมนี้เป็นหลักแล้วกันนะครับ ทีนี้มันได้แค่10 นาทีแต่ความจริงมันได้เยอะ จะชั่วโมงก็ได้2 ชั่วโมงก็ได้เขาอนุญาตหมด แต่ต้อง <laughs> ไป เสียกระตัง ค่าลิขสิทธิ์นะครับ ก็ไม่กี่ตังค์หรอกครับไม่กี่ตังค์หรอก ก็พยายามจะทำหลายครั้งหลายครั้งแล้วแต่ มันก็พยายามจะไป มันก็ไม่กี่ตังค์แล้วครับเป็นเดือนนะเสียเป็นเดือน แต่เราจะทำถ่ายทำได้ สักกี่ชั่วโมงก็ได้นะแต่ถ้าไม่เสียค่าลิขสิทธิ์ไม่เสียค่า อะไรก็ ฟรี ก็ฟรีเป็นแคมป์เนี่ยครับ ก็ได้ครั้งละ10 นาทีเอานะอาจารย์คิดว่ามันแค่10 นาทีนี่ก็ หืดขึ้นคอแล้ว น้ำลายแตกฟองแล้วเดี๋ยวบางคนก็ว่าโอ้ย มีแต่น้ำ ไม่มีเนื้อ อะไรประเภทน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงอะไรประเภทนั้นโอ้อย่าไปคิดอย่างนั้น เพราะบางทีอธิบายไปเนี่ยเราจะไปแทรกซึมไปแทรก อับกับอารมณ์ในความ หลักวิชาจนเกินไปเนี่ยมันก็ ไม่มีผลดีอะไรครับ ต้องทำไปด้วยอารมณ์สุนทรีนะพูดกันจากันยังไงสนุกสนานกันแบบพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้ดีฝ่านะครับแล้วก็สอนกันไปบางทีก็ นะ ได้อรรถรสบ้างไม่ได้บ้างก็ไปว่ากันนะอ้าวที่คุยกันก็เพลินอีกละเดี๋ยวพาไป4 นาทีนะมั้ย อันนี้เอา มาตั้งหลายตอนละหลายสองตอนละนี่ตอนนี้ตอนที่3ก็หมายความว่า เวลาเรา อธิบายเรื่องแบบ กงเนี่ยกงที่ประกอบกง เสร็จแล้วบางท่านก็ไม่เข้าใจนะบางคนก็ไม่เข้าใจคำว่าไม่เข้าใจไม่ใช่ว่าหมายความว่าเขาโง่หรืออะไรหรือว่า นั่นมันไปเรียนไม่ทันไม่ใช่หรอกไม่ใช่เลยไม่ใช่หนึ่งคือ ทักษะในการ ต่อเรือเนี่ย เพิ่งเคยผ่าน นะเพิ่งเคยผ่านแต่ทีบางครั้งเนี่ยก็ อาจารย์จวบก็เบอร์เหมือนกันนะสอนไปบางทีก็อ้าวตอนนี้ใช่หรือเปล่า <laughs> นะอันนี้อาศัยว่า ใช้ หลักวิชาการที่เคยร่ำเรียนมาจากอาจารย์ ก็ครูพักรักจำมานะ ครูพักรักจำไม่ได้จบมหาวิทยาลัยอะไรการต่อเรืออะไรมาหรอกแต่ว่าใช้ชีวิตในการต่อเรือมาตั้งแต่อายุ18เรื่อยจนตอนนี้ก็หลายขวบแล้ว <laughs> เอาเราเรียกว่าไป เอาไป ขั้นตอนตรงนี้ป่ะนะ ขั้นตอนเขาแล้วก็คืออย่างนี้อธิบายว่า ไอ้กงเรือเราเนี่ยที่จะประกอบเนี่ย ประกอบ มันจะมีหลายขั้นตอนนะ ทำไมจะต้องไปพิถีพิถันเรื่องตอนนี้ อันนี้นักเรียนก็ถามนะอาจารย์ครับทำไมต้องมีไปพิถีพิถันกับไอ้เรื่องการประกอบกงเนี่ย มันมีเหตุผลอะไรแล้วอะไรเงี้ย ผมก็บอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นหลักวิชาการหมด เรื่องเรือเนี่ยนะเรื่องเรือ จะเป็นเรือบ้านเป็นบ้านอะไรมันจะเหมือนกันหมดอ่ะ ในเรื่องของไอ้สถาปนิกเนี่ยมันก็มีการ อิงเรื่องหลักการอย่างบ้านก็หลักการของเขาก็เรื่องฉากหมด เรื่องฉาก นะครับว่าฉาก 45ไม่ใช่ฉาก90จังนั้น โดยมาก ฉากดิ่งนะ เรือนี่แปลก ฉากไม่ก็ได้ใช้ นะ ฉากไม่ก็ได้ใช้แต่ใช้เหมือนกันแต่ความหมายและคำพูดมันแปลก มันต่างกัน นะ ล้มเท่าไหร่ หน้าเยเท่าไหร่ล้มเท่าไหร่นะ อะไรเนี่ยก็หมายความว่าเอาหลักของฉากเป็นเกณฑ์ เป็นเกณฑ์ สมมุติว่าอย่างนี้ สมมุติว่าอย่างนี้ สมมติว่าอย่างนี้ <coughs> ฉาก คือ ก็ยังนึกไม่ออก ในเรือว่าอะไรคือที่เราจะใช้ฉาก90นะฮะ ใช้ฉาก90นางนึกอ้าวมันก็ โดยมากมันจะใช้ดิ่ง นะดิ่งลงมาแล้วก็ ใช้ฉากจับ ทีนี้ไอ้ฉากด้านล่างนี่เราจะจับ ในลักษณะอะไรเนี่ย จับตรงไหน ที่ใช้คำว่าฉาก90ทีนี้ฉาก90มันเป็นอย่างนี้ ฉาก90ก็คือ เนี่ยฉาก90ใช่ไหม เดี๋ยวเป็นก็จะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้เมื่อฉาก90นะไอ้ตรงนี้12นิ้วโดยมากก็12นิ้วอ่ะหรือ30เซนนะตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงนี้นะ เรียกว่า ตรงนี้ก็เรียกว่าเจ้า90เซน อันนี้ก่อน ทีนี้คือ90เซน90เซนเนี่ย ไอ้30เซน ฟุตหนึ่งฟุตอ่ะพูดกัน1ฟุต วันนี้ภาษาชาวเรือ ชาวช่างต่อเรือนะช่างต่อเรือ เขาก็จะพูดกันในลักษณะว่า ล้มตรงเนี้ยเอาเท่าไหร่ล้มตรงนี้เขาเอาเท่าไหร่ นะ บางคน ไอ้คนที่ไม่เคยต่อเรือแล้วก็อยู่ในวงการอื่น ก็งง มันอะไรไม่อะไรของมันวะ มันล้มเท่าไหร่เทเท่าไหร่ก็งงอ่ะก็ไม่บอกมาอย่างนี้ เราพูดไปอย่างนี้ว่า เอาไปแล้วเก้า เอาเดี๋ยวเข้าหน้านี่ไม่อารัมภบทถึงว่ากันเลยนะ นี่วันนี้เก้าเดี๋ยวเอาโอเคละแค่นี้พอ